เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกับผมจอห์นเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Toyota Revo 4 ประตู Prerunner นะครับผมรุ่น 2.4e นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี 2016 นะครับผมเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่130,000กว่าโลเท่านั้นเองนะครับพอดีกองพยนต์เนี่ยมาเห็นเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็เลยรีบมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเผื่อว่าใครกำลังมองหาตัวโฉมนี้อยู่นะครับผมปี 16 แล้วเป็นตัว 4 ประตูยกสูงแบบนี้นะครับวันนี้กรเพชรยนต์จัดให้แล้วครับรีวิวกระชับฉับไวพาดูรอบคันกันเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะนี่เลยรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้า multi-reflector อยู่แล้วนะครับเพราะโฉมนี้เนี่ยเขายังไม่มีตัวไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับด้านล่างนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเป็นโครเมียมตัดด้วยดำนะครับก็สวยงามดีนะครับโลโก้ก็เป็นโลโก้โตโยต้าโครเมียมอยู่แล้วนะครับผมไล่มาเลยนะครับตัวนี้ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะฮะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ 6 รูนะครับสเปคตัวนี้จะอยู่ที่ 265 65 R17 นะครับเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับผมไล่มาเลยนะครับมีโลโก้ Hilux อยู่ด้านขวานะครับตัวกระจกหูช้างรุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนครอบด้วยโครเมียมนะครับเบ้ารองมือจับ 4 บานก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับมีตัวเบ้ารองมาให้ด้วยกันรอยนะครับผมทั้ง 4 บานเลยนะครับนะไล่ต่อยาวกันไปเลยนี่ล้อแม็กด้านล่างด้านหลังเนี่ยก็เป็นดรัมเบรกนะครับไม่ใช่ดิสเบรกนะเป็นดรัมเบรก นะครับแล้วก็ต่อกันไปเลยนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ปกติเลย Hilux ตัว E นะครับด้านล่างเป็น Revo นะครับส่วนพื้นที่ใช้สอยตัวกระบะนะฮะก็ลักษณะได้แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น liner เนี่ยตัวนี้เป็นของแท้นะฮะเป็น liner แท้โตโยต้านะครับผมก็เรื่องของความคงทนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับใช้ยาวๆใช้จนลืมไปเลยนะครับนี่ลักษณะมุมกว้างด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับออปชันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมตามผมมาเลยฮะ นี่เดินไล่มาเลยครับ นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของตัว E เนี่ยออปชันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้อะไรมาแบบว่า full option มากนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานเบื้องต้นเฉยๆนะครับไม่มีหน้าจอไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับผมตัวนี้เนี่ยพาดูเลยนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าปัดเรืองแสงนะครับผมมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดได้นะครับผมและรุ่นนี้นะครับนี่ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าออโต้นะครับผมเปิดปิดอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับ ตัวหน้าจอไม่มีนะครับเป็นวิทยุปกตินะครับใส่แผ่นได้แต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ iPod นะครับหรือว่าใส่เขาเรียกว่าเป็นAUX เนี่ยก็ได้เหมือนกันได้ก็ครอบคลุมพอสมควรนะครับแต่ว่าแค่ไม่ใช่หน้าจอเฉยๆนะครับผมด้านล่างแอร์เป็นแอร์ปกตินะครับส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับมี Drive Mode ให้2โหมดก็คือ Eco Mode กับ Power Mode นะครับของ Toyota นะครับผมนะแล้วก็ตัวด้านในเนี่ยสังเกตไหมฮะเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีโทนแบบน้ำตาลอ่อนนะครับลักษณะแบบนี้เลยเนี่ยดูกว้างๆก็จะประมาณนี้นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับนี่ดูหลังกันบ้างนะครับก็ เปิดมาก็แบบนี้เลยนะครับ หน้าหลังรุ่นนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับผมแอร์หลังจะมีรุ่นท็อปนะครับแล้วก็พักแขนมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับก็ครบถ้วนดีนะตัวนี้ภายในก็ค่อนข้างจะเนียบเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ย ยังกิ๊บๆเลยไม่โทรมเลยดีกว่านะครับเบาะเนี่ยแทบแบบว่าไม่ช้ำไม่อะไรเลยนะพร้อมใช้งานมากๆนะครับส่วนคิ้วประตูต่างๆนะครับก็เนี่ยกระจกก็ปรับไฟฟ้าแล้วครับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับผมบิด RL ได้เลยนะฮะกระจกออโต้บานคนขับที่เหลือปกตินะครับส่วนคิ้วต่างๆก็ไม่ได้มีฉูดฉาดอะไรนะครับแต่ว่าโทนที่เป็นพักแขนเนี่ยเขาจะเป็นโทนเดียวกับสีเบาะภายในนะครับโทนเป็นสีเดียวกัน นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ GD ของ Toyota นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับผมรุ่นนี้ต้องบอกว่ากำลังนี่เหลือล้นแน่นอนนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Fortuner เลยนะครับเครื่องตัวเดียวกันนะครับโฉมปี 15 16อาจจะเทียบโฉมปี 16 ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เหมือนกันแล้วนะครับผม ระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วน ABS มีมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้เครื่องเดิมๆไม่เคยมีการผ่าไม่เคยมีอะไรนะครับก็คือเน้นโครงสร้างเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าตัวบอดี้รถนั่นเองนะครับผมรอยอาร์คต่างๆยังคงเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ย เขาเรียกว่ารอย mark ต่างๆของเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ครบถ้วนยังตรงหมดเลยนะครับคันนี้รถประวัติดีมากเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมใครได้ไปก็คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญตัวโครงสร้างต้องบอกเลยว่าคันนี้น็อตเดิมๆหมดเลยไม่เคยขยับนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักแน่นอนนะครับลูกค้าสามารถมาดูรถด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมหากสนใจนะครับผมอยู่ที่ซอยเสรีไทย68แยก1นะครับผมเป็นเต็นท์รถมือสองเพชรยนต์นะครับแต่จริงๆเราเนี่ยเป็นนามบริษัทแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เต็นท์แล้วนี่เราลักษณะนี่ มีจอดเรียงเป็นตับไปถึงขั้นนู้นเลยนะครับผมนี่แค่โกดังหนึ่งนะฮะเรามีอีก2โกดังนะครับผม อยากดูรุ่นไหนก็เข้ามาดูได้นะครับผมทีนี้ลูกค้าเริ่มสงสัยใช่ไหมครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อไม่เสียเวลาก็พามาดูใบราคากันเลยนะครับ แบบโปร่งๆกันเลยนะครับไม่ต้องมาตัดคลิปให้เสียเวลานี่ นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Revo 2.4e Gear Auto นะครับผมโฉมปี 16 ราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นเองครับเห็นไหมฮะ 589,000 บาทเลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมและประวัติการชนเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับอุบัติเหตุจมน้ำไม่มี 100% กองรถยนต์การันตีให้เลย นะครับผมหากสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับตัวคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมก็สบายขับขี่สบายนะครับหากว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับหรือว่าคันอื่นๆก็สามารถติดต่อกรพยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร 0802522670 นะครับผมกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับทักมาคุยกันทักมาขอข้อมูลได้ตลอดนะครับผมอยากจะได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงก็ทักมาหากันเลยโทรมาหากันเลยนะครับผมกรพยนต์ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กรพยนต์ด้วยนะครับผมแล้วโอกาสหน้ากรพยนต์จะกลับมารถรุ่นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ